แสบ เด็ด แล้วก็มัน นะครับ สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นฮะ สิ่งที่ท่านเห็นตอนนี้เงียบ สงบ สงัด เอาให้สุดก่อนหน้านี้ฮะ หยุด ที่เดิม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ นะครับก็คงจะเป็นเรื่องของทักษิณชินวัตรนะซึ่งมีรายงานข่าวมาว่าทักษิณกำลังเริ่มโอด กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับซึ่ง ภราดร พัฒนถาบุตรนะหรือเสแมวซึ่งเป็นหลานของปรีดาพัฒนถาบุตรซึ่งเป็นอาจารย์ของทักษิณประเมินว่า นะครับหมัด น็อกทักษิณจะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้
เราต้องยอมรับว่า อ่อนแอไปเยอะ ความแข็งแรงมีเฉพาะบุคคลหรือภาคส่วน ในภาพรวมแล้วเราอ่อนแอไปมาก เพราะว่า เรา ไม่สามัคคีไม่รวมพลังกันเท่าที่ควร ทำให้เรา ไม่รู้เท่าทันโลก ตามโลกไม่ค่อยทัน แต่สิ่งหนึ่งที่ ชาวเหนือผมเดินเข้ามาผมประทับใจและเห็น ก็คือ ความหลากหลาย ความสวยงาม ความคิดที่เริ่มหลายๆอย่าง ที่เป็นสิ่งที่เป็นสุนทรียะประจำตัวของ คนไทย ซึ่งอยู่ในคนภาคเหนือเยอะ ซึ่งก็จะเป็น power ให้กับคนไทยในอนาคต ผมจึงอยากเห็นสมาคมชาวเหนือ เป็นแกนที่สำคัญในการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งอยู่กับคนเหนือส่วนใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะวัฒนธรรม แล้ว การ อาหาร การกีฬาหลายๆอย่าง ก็ วันนี้ดีใจครับแล้วก็อยากจะให้กำลังใจ และขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลคนดีศรีล้านนาทุกท่าน และก็ขอให้ทุกคนที่ได้รับรางวัลหรือไม่ได้รับรางวัลวันนี้ ในอนาคตข้างหน้าเราช่วยกันคนละไม้คนละมือเพื่อบ้านเมืองเพื่อลูกหลานของเรา ผมก็75แล้ว ก็จะพยายามจะทำประโยชน์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งโดยเฉพาะสปอนเซอร์เพราะว่าสมาคมชาวเหนืออยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีวันนี้
ทักษิณชินวัตรนะครับได้โผล่มาอีกครั้งเดินทางนะครับไปงานของเยาวเลศ นะครับสมาคม คนในภาคเหนือ นะครับ ปกติก็จะมีสมาคมคนภาคใต้ที่มีบิ๊กโจ๊กเป็นแกนนำอันนี้ก็เป็นสมาคมคนภาคเหนือเยาวเรศก็เป็นแกนนำนะฮะ ก็ธรรมนัสพรหมเผ่า ก็ทำการเลี้ยงอาหารเจ้าของโรงแรมก็จัดให้ฟรี ทักษิณก็ ยอมรับนะว่าตนเองอ่อนแอไปเยอะนะครับแต่ก็จะทำทุกอย่างให้ดีที่สุด นะครับก่อนหน้านั้นก็มีรายงานที่น่าสนใจอีกนะครับจากคนใกล้ชิดในขณะที่ภราดรพัฒนถาบุตร บอกว่าให้จับตามองให้ดี ทักษิณอยู่ในสถานการณ์ที่ค่อนข้างจะลำบากอุ๊งอิ๊งก็เช่นกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชั้น14และคดีต่างๆ17คดี ที่ทำการห้อมล้อมทักษิณ นะครับเรียกว่าหมัดเด็ดหมัดน็อกทำเพื่อพรรคเพื่อไทยอรสัม คณะกรรมการการเลือกตั้งก็มีการให้รวมคดียุบพรรคเพื่อไทยครอบงำทางการเมืองของพรรคเพื่อไทย รวมทั้งหมดเป็นคดีเดียวกัน นะฮะ6พรรคการเมืองที่ถูกร้องครอบงำทางการเมืองคณะกรรมการการเลือกตั้งก็สั่งให้มีการสอบสวน แต่กรณียุบพรรคเพื่อไทยกรณีถูกครอบงำจากทักษิณนั้นให้ดำเนินการสอบสวนนะครับและให้ชี้แจงภายใน30วันคือไม่เกินเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช 2567 เสแมวนะครับหรือ พลโทภราดรพัฒนถาบุตร หลานของปรีดาพัฒนถาบุตรซึ่งเป็นอาจารย์ของทักษิณและเป็นกุนซือของทักษิณมาโดยตลอด นะครับ ซึ่งปรีดาเสียชีวิตไปแล้วนะครับ หลานของปรีดา นะซึ่งเป็นเลขาธิการสมช.คือสภาความมั่นคงแห่งชาติประเมินว่าทักษิณกำลังอยู่ในสถานการณ์ลำบากและหมัดน็อกสำคัญ ก็น่าจะเกิดจากศาลรัฐธรรมนูญที่ดำเนินการเกี่ยวกับเศรษฐาทวีสินเกี่ยวกับ นะครับ พิธาลิ้มเจริญรัตน์ไปแล้ว มีรายงานเกิดขึ้นนะครับว่าทักษิณนะครับโอด กับคนใกล้ชิดว่า จะเอาเขากลับมายังประเทศไทยทำไมถ้ามาอยู่ในสภาพแบบนี้ นะครับที่สำคัญก็คือว่าตอนนี้คนประสานงาน ถูกปลดออกจากหน้าที่เป็นที่เรียบร้อย นะครับจะเลิกก็เลิกไม่ได้ไม่เลิกก็อยู่ในสถานการณ์ที่ลำบาก นะครับ ตอนนี้ ฝั่งทักษิณนะทักษิณก็ยอมรับนะว่าตัวเองอ่อนแอลงนะครับ ซึ่งตอนนี้กระแสข่าว ที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องของการยุบสภาผู้แทนราษฎรก็เกิดขึ้นสาเหตุหลักๆที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้เพราะในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองมันเกิดการล้อมเกิดขึ้นละ เมื่อมันล้อมเกิดขึ้น คนทั่วไปก็จะดูในเชิงปรากฏการณ์ว่า1มันจะจบเหมือนเศรษฐาทวีสิน2มันจะจบเหมือนพิธาลิ้มเจริญรัตน์ นะครับ แน่นอนทางออกจะมีทางเดียวเท่านั้น คือมีการยุบสภาผู้แทนราษฎร นะครับนั่นคือวิธีคิดของคนทั่วไปจึงเกิดกระแสข่าวการ เลือกตั้งอย่ายุบสภายุบสภาอย่างต่อเนื่อง นะครับแต่การยุบสภานั้นพรรคการเมืองที่จะได้ประโยชน์มากที่สุดคือพรรคประชาชน นะครับเพราะเขาเรียกว่าส้มหล่น นั่นคือเขาหวังอย่างนั้นมองอย่างนั้นวิเคราะห์กันแบบนั้น ผมเรียนหุ้นส่วนฮะ การเมืองมันลึกซึ้งละ สลับซับซ้อน นะครับถามว่าจะจบเหมือนเดิมเหมือนเศรษฐาเหมือนพิธาไหมผมว่ารอบนี้ไม่จบเหมือนเศรษฐา รอบนี้ไม่จบเหมือนพิธา นะครับคราวที่แล้ว1พรรคร่วมรัฐบาลแตกกันเองซึ่งปัจจุบันตอนนี้ก็แตกกันเองชัดเจนมากขึ้นนะครับ2ทหารเคลื่อนไหวผิดปกติตอนนี้ทหารก็เคลื่อนไหวผิดปกติโดยเฉพาะกองทัพเรือ นะครับและกองทัพบกก็มีการเรียกหน่วยขึ้นตรงนะครับทำการประชุมโดยผู้บัญชาการทหารบก นะครับเรียกหน่วยขึ้นตรงกำลังปฏิวัติทั้งหมดประชุมด่วนนัดพิเศษครั้งที่1เป็นที่เรียบร้อย 3 นิติรัฐนิติธรรมนะฝ่ายต่อต้านก็จะบอกว่าเป็นนิติสงครามจริงไม่ใช่หรอกนิติรัฐนิติธรรมที่เกิดจากกรรมนะฮะกรรมอันเกิดจากการกระทำนะครับใจเย็นนะฮะการเมืองผมเรียนว่าใครจะมองเชิงปรากฏการณ์ผมไปดูนักวิเคราะห์ต่างๆมองโอ้เป็นไปตามเดิมอย่างนั้นรูปแบบนั้นทักษิณไม่รอดโดนล้อม ทักษิณไม่รอดโดนล้อมถูกต้อง จะเป็นเหมือนเดิมหรือไม่ นะครับ ถ้าไปย้อนดูประวัติศาสตร์ของไทย ไม่เหมือนเดิม รอบนี้ไม่เหมือนเดิม ถ้าคิดว่าเหมือนเดิม กระแสข่าวทักษิณโอดออกมาแบบนี้คงไม่เกิดขึ้นแน่นอนเพราะมันจะ เผ็ด แสบ เด็ด แล้วก็มัน นะครับ สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นฮะ สิ่งที่ท่านเห็นตอนนี้เงียบ สงบ สงัด เอาให้สุดก่อนหน้านี้ หยุด ที่เดิม เพราะกรรมมันเกิดจากการกระทำนั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมายที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างใน พระทัยท่าน ใครจะอ่าน ได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปริศดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตล อดไป